G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View
Advice มากกว่าที่คุณคิด
ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
ASUS Number One in Quality and Service
BenQ because it matter เฮ้ยหนึ่งไปไหน
สวัสดีครับ
อ๋อหนึ่งอยู่ ETC
สวัสดีครับ หนึ่งอยู่ไหนนะ
โอ้เอาแต่หัววันเลย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockzoneTV นะครับซีซั่นที่2 นะครับอยู่
ครับ
ครับ
ในช่วงของ New Update กับผมนัท MyStery ครับผม
ผมเสี่ยอุ้ยครับ
ครับผมเซียนตั้มครับ
เซียนยิงเปล่า
เอาอีกแล้วเล่นทุกเทป
อีกแล้ว
เอาเล่นไปแล้วเหรอ เล่นแล้วเล่นอีก
ท้าทายทุกเทป
นะครับก็วันนี้วันอาทิตย์
ครับ
นะครับ
ชิวๆ
ชิวๆสบาย
สบายๆ เป็นอะไรไม่ได้นอกจากรีวิวฮาร์ดแวร์
ๆครับวันนี้ก็มีฮาร์ดแวร์มาวางอยู่ตรงไม่ใช่วันนี้เราเล่าข่าว
ครับ ครับเป็นบอร์ดของ Z97 เอา
อะ
เดี๋ยวโอเค
Z97 เหรอ
Z97 Z97
ก็มานะ
ก็มาพี่
อ่ะนะครับเหมือนเดิมเราเล่าข่าวกันเลยดีกว่า
ครับ
ส่งมาขนาดนี้
ข่าวแรกเลย
ก็คงต้องเป็นตั้มแล้วล่ะ
มืออาชีพอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว
ครับ
มี 7ข่าวของตัวเองทั้ง 3
ครับข่าวแรกเป็นของผมก็ได้ ข่าวแรกครับเป็นของผมครับของทางค่าย
ครับ
Microsoft ครับผม
ครับผม
ได้เปิดตัว Microsoft Office
ฮะ
2016 แล้ว
ครับ
ครับ
2016
2016
เอ้ยปีนี้2015เอง
เปิดตัวปีของปีหน้าเขารีบแล้วก็ยังไงต่อครับ
เขารีบเขาเป็นคนรีบ นั่นแหละครับก็เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเดือนมีนาเนี่ยก็ทำมาหากินได้ฮะ
ฮะ ทำไมฮะ
เก็บเกี่ยวนาได้อะไรไม่มีนา
เพราะว่ามีนา
ครับ
ครับเดือนมีนาที่ผ่านมาก็ได้เปิดตัวครับ Office แต่ว่าเป็นของ Developer
ฮะฮะ
ก็คือให้คนไอทีได้ทดลองใช้กัน
อ๋อ ลองเอาไปพัฒนาดู
ใช่แต่ว่าข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือทาง
ครับ
Microsoft เนี่ยเขาได้เปิดตัว Office 2016 เนี่ยให้เป็นเขาเรียกว่า Public Preview ละคือให้คนได้มาลองใช้กันละ
อ๋อ คือก่อนหน้านี้ให้พวก developer เอาไปลองเล่น
ให้นัก
ใช่
เมื่อตอนเดือนมีนา
พัฒนา
ใช่ครับผม
แต่ตอนเนี้ย ให้ user ทั่วไปละ
ให้คนธรรมดาใช่ให้ได้ใช้แล้วครับผม
ครับ
ก็นั่นแหละฮะ ฟีเจอร์ใหม่ๆหลักๆเลยก็คือ
อืม
น่าจะเป็นเขาบอกว่าจะใช้งานพวกแบบว่าเวลา ส่งรูปโอนถ่ายข้อมูลอะไรเงี้ยจะง่ายขึ้นเวลาใช้
อืม อืม
Outlook เงี้ย
ครับ
เราสามารถดึงไฟล์จาก OneDrive เข้ามาได้เลย
อืมก็ง่ายขึ้นนะ
ไม่ต้องมาแบบว่าโหลดเข้าเครื่องแล้วก็คอยส่งให้เพื่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันก็คือตัววิเคราะห์ข้อมูลของ
ครับ
Excel เนี่ยครับ
ครับ
จะมีให้ใช้งานมากขึ้น
อืม
แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆอีกเยอะแยะเลยครับก็ต้องไปลองเล่นกันดู
อืมอืมอืม ครับ
ก็น่าจะเปิดตัว
ครับ
เต็มๆน่าจะปลายปีนี้
ครับ
ครับ
ปลายปี
ใช่ก็ราคาก็ไม่ได้บอกมาเท่าไหร่แต่ว่าของคนไทยก็คงไม่สนใจแล้วราคาเท่าไหร่
อืม อ๋อคือ
ไปแล้วฮะ
แพงเท่าไหร่ก็ซื้อ
ไม่ใช่ครับ
ก๊อปเนี่ย
อ๋อ
ก๊อปไป
รออะไรอยู่เรา
<laughs> ปันทิปไปเดินไปเป็นละร้อย
โอ้สบาย
อ่ะนะครับก็ จริงๆมันก็จำเป็นต่อชีวิตประจำวันนะเพราะว่าในองค์กรต่างๆก็ใช้
ใช่
Microsoft Office กันเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมทำเอกสารอะไร
ครับ
นะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปพัฒนากันต่อไป
อืมใช่
นะครับเพื่อความง่ายในการใช้งานถูกป่ะ
อืม
ใช่
อืม
ค่อนข้างเท่เลยนะวันนี้
ครับ
ใครพี่
ตั้มมาแหละ
อ๋อ
แบบเหมือนแบบมีข้อมูลแบบแน่นอ่ะ
แน่นเป๊ะเลยนะครับอ่ะมาที่เรื่องราวของผมกันบ้างนะครับเป็นเรื่องราวของวงการ
อืม ทำไมครับผมขาว
ใช่นะครับผมขาวมาต้องใช้ออดาร์โอ้โหเก่าเก่า
นี่งอก
เอาต้องหัวมันจ้ะ
<laughs> นะครับเป็นเรื่องราวของชิปนะครับทาง Qualcomm เขาออกมาบอกว่าตัว Snapdragon
ครับ
801นะครับที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ยคือแน่นอนแหละ
อืม
Snapdragon เป็นชิปตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร
แรง
อืม
อยู่ในเรือธงสมาร์ทโฟนเรือธง
แรง
หลายๆรุ่นเลยนะ
อย่าพาเพี้ยนดิ
เหรอ
อยู่ในสมาร์ทโฟนใหญ่ๆหลายๆแบรนด์เลยนี่
โอ้ เหมือน
<laughs> นะฮะก็มีการถกเถียงกันเรื่องประเด็นความร้อนสำหรับ Snapdragon 810 นะครับ 810 เนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยมันก็เถียงกันไม่จบคนนู้นก็ว่ามันร้อนคนนี้ก็ว่าอย่างนี้
810
ครับ
นะครับทางด้านของประธานฝ่ายการตลาดของทาง Qualcomm เนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูล
ผมยืนยันเลย
ครับ
ออกมานั่งยันยืนยันเลย
ครับ
บอกว่าเฮ้ย
อืม ขาดนอนไหม
รุ่นที่มันร้อนเนี่ยเพราะว่า
มันร้อน
ซอฟต์แวร์มันไม่สมบูรณ์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะ
มัน ไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
อืม
ครับ
แต่จริงๆอ่ะคือของเขาไม่ร้อนหรอก
ของเขาไม่ได้ร้อนเพราะว่าซอฟต์แวร์ตัวสมบูรณ์แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคขึ้นนะ
ครับ
ใช่
ครับปัญหาความร้อนไม่มีแต่ที่เขาสงสัยอีกนิดนึงก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่สมาร์ทโฟนที่ลงตอนนี้เนี่ยเหมือนอย่าง LG G4 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยมันก็ใช้
ครับ
808 นะยังไม่ใช่เป็น 810
810
อ่า
ใช่นะครับก็ มันก็ถกเถียงกันไปเรื่อยแหละ
น่า
บางทีมันเป็นข่าวศาสตร์บ้างอะไรบ้างนะครับคนนู้นศาสตร์
อืม
ข่าวสารนี่เปียกเลยนะ
บ้าง ถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็ ตัว 801 เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้สำหรับรองรับสมาร์ทโฟน
810
เออ
810 นะครับ 810
พูดไปเรื่อย
<laughs> ออกแบบมาสำหรับลงสมาร์ทโฟนที่มีความละเอียดระดับ 4K
อ๋อ
ก็ ถ้าเราคิดกันขั้นเบื้องต้นมันก็มีสิทธิ์ที่จะร้อนได้
เพราะมันใช้เยอะแหละนะ
ใช่มัน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่ทีนี้เขาอาจจะมีซอฟต์แวร์ที่
มันโหลดเยอะอืม
ลดปัญหาเรื่องของความร้อนมาช่วยไว้ก็ได้นะครับก็
อืม
ครับ
ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
อืม
แล้วทางผู้ผลิตก็ต้องเขียนซอฟต์แวร์ให้มันแบบใช้ทรัพยากร CPU น้อยๆหน่อย
ถูกต้องนะครับนี่
จะได้ไม่ร้อน
ตามเขาก็มีข้อมูลครับ
คนมีความรู้
มีความรู้นี่
ครับ
โอเคข่าวต่อไปฮะเป็นข่าวแรกของผมนะเป็นเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับเกม
Qualcomm ผมยังไม่จบนะ
อ๋อยังไม่จบเหรอโอเคเอาอย่างนี้ต่อเลย
เออ
ต่อ
แหม
เฮ้ยผมฟังไม่ทัน
เบรกเอา
ล้ม
นะ
ตั้งหัวทิ่มเลยสิ
เลยอ่ะล้มเลย
เออเหมือนโดนสกัดขา
เบรกตั้งหัวทิ่มเลย ไม่ชินเบรกด้วย
ถลายไปแทดแทดแทด
เอาใหม่เลย
ข่าวแรกของผมเลยฮะเป็นข่าวเกี่ยวกับเกมนะฮะเชื่อว่าคนอายุ20บวกๆเนี่ยอย่างเราๆเนี่ยต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน
จะใช้คำว่าเราไม่ได้
อย่าใช้คำว่า
อืม
V ใช่ไหม
วินาศไปสามแล้ว
อ่ะ <laughs> เรื่องของเกมอายุ20 บวกๆต้องเคยเจอ
เออเรื่องของเกมเราฟังอยู่
อายุของเกมเนี่ย
เกมนี้ อืม
เกมนี้เนี่ยคนที่อายุ
อืม
20 บวกๆต้องรู้จักอย่างแน่นอน
อืมอืมอืม
อืม
เกมที่ว่านี่คือเกมงูในตำนานนั่นเอง
โอ้โหสมัย
หรือ
อืม
ก่อนนะ
Snake Snake Fit Fit
Snake Rewind
ครับ501ริมแดง
เมื่อตอนนี้ครับผู้สร้างเกมงูในตำนานเนี่ย
ใช่
ยังอยู่
ที่ถือกำเนิดขึ้นในเมื่อปี 1997 เนี่ย
อืมอืม
ได้นำมารีเมคใหม่ครับ
ครับอืม
ทำให้น่าเล่นและมีลูกเล่นใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม
ครับ
อืม
เช่นมีการเก็บพลังวิเศษจากผลไม้ที่แตกต่างกันไป
อ๋อ
มีการแข่งขันออนไลน์กับเพื่อน
เออเขาท่านะ
เออ
ๆรวมทั้งมีการเก็บเงินเพื่อซื้อของเพิ่มพลังต่างๆครับ
เออเออก็พัฒนาขึ้น
แม้แต่ว่าการชนหางตัวเองเนี่ยก็ยังสามารถเล่นต่อได้
อ้าว
อ๋อไม่ตายแล้วแต่ถ้าชนตรงกลางก็ตายนะอ่าอ่า
ใช่มันคือมีของ เรียบร้อยกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
กินกลางตลอดตัว
อืมอืม
โดยเกมงู Snake Rewind ฮะจะกลับมาให้ทุกคนได้สัมผัสมันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในเต็มรูปแบบเลยในวันที่
ครับ
14 พฤษภาคมนี้
ฮะ
ในระบบ iOS Android แล้วก็
อืม
Windows Phone
โอ้ได้ครบเลย
พูดว่าครบเลย
OS ใหญ่ๆอยู่
ใช่
ก็ต้องนับถอยหลังกันดูว่า
ครบเลย
วันที่ 14 นี้ละ
อืม
ทีเนี้ยไม่ต้องเล่นแล้ว
มันเป็นเกมที่คลาสสิก
มาแข่งกันโชว์แล้วเอ้ยกูได้เท่านี้นะกูได้เท่านี้นะนี่
อืมใช่
มี high score มาเลย
อาจจะทำเงินได้เลยนะ
ถูกถูกถูก
แข่งกับเพื่อนเลย
มีออนไลน์ให้เล่นด้วยเออเข้าท่านะ
อืม ครับข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของทางซัมซุงครับผม <laughs> ก็คือซัมซุงเนี่ยเพิ่งได้เปิดตัว Galaxy S6
ครับ
และล่าสุดเอง S6 Edge ด้วย
แล้วก็
ใช่
ครับผม
สองตัว
2ตัว
ครับ
ทีเนี้ยเปิดตัวเสร็จแล้วเขาก็คนใช้มากมายก็พบปัญหา
โอ้น้ำตาไหลเลย ฮะ
ครับผม
ทางซัมซุงก็เลยออกมายอมรับว่า
ว่า
เนี่ยเขามีปัญหาอยู่เรื่องการจัดการแรมพื้นที่แรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็เป็นส่วนในส่วนของการแบบว่าเราเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็ปิดไป
ครับ ฮะ
ทีนี้เนี่ย
พอปิดปุ๊บ
ตัวแรมมันไม่ยอมคืนค่าแรมให้กับระบบ
คือมันไม่เคลียร์ให้ว่างั้น
มันไม่ยอมเคลียร์แรมให้ก็เลยก็มีปัญหาว่าแรมเต็มกัน
อืมอืมอืม
อ๋อเข้าใจละ
อ๋อทีนี้จะเข้าแอปอื่นก็ไม่ได้
ใช่ครับผม
อืม
นั่นแหละฮะก็ทางซัมซุงก็เลยบอกว่า
ฮะ
น่าจะเป็นรอมตัวต่อไปน่าจะต้องมีการแก้ไขกันแล้วแหละ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แต่ก็เป็นธรรมดาครับ
ครับ
สมาร์ทโฟนออกมาใหม่ๆก็จะมีปัญหาอยู่บ้าง
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับผมก็ต้องรอการแก้ไขหน่อยฮะ
ฮะ ครับ
คนใช้อยู่ก็ทนหน่อยแป๊บหนึ่งครับผม
อืม ครับ
ครับ
S6 Galaxy S6 กับ S6 Edge เนี่ยเป็นของอะไรนะ
เป็นของซัมซุงครับ
โอเค
ซัมซุงนะ
ใกล้ใกล้ใกล้เกาหลีนะ
ทำไมอ่ะ ผมไม่อะไร
เออ
วันหลังมีข่าวซัมซุงมึงไม่ต้องเล่านะ
มึงโยนมาทางนี้เลย
นี่มันหลายคัดเลยด้วยอดหาอยู่เนี่ย
เออ
อะไรวะ
อ่ะเรื่องราวของผมกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องราวของมัลแวร์ตอนนี้กำลังระบาดนะครับทุกสำนักข่าวก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับข่าวนี้
หมอแหวนที่กินเหล้าเยอะ
ใช่ครับทำไมฮะ เมาไง มัลแวร์
มันแว
มัลแวร์นะครับ
อืม
ที่มีอยู่ใน
มันเป็น
<laughs> ที่มีอยู่ในเพลงของพิทบูไง
โดยทัพเปอร์แหวน
อ่า
มิสเตอร์ว่า <laughs> ไม่ใช่ มีทุกเพลงนะสังเกตดี
เออ อื
มิสเตอร์ว่า
ม It's malware
ทุกเพลงจริง
It's malware
อินเตอร์แมนเว่
อ่ะนะครับเป็นมัลแวร์ที่ออกมาค่อนข้างระบาดในบ้านเราตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นมัลแวร์ ค่าไถ่คือมันจะเรียกค่าไถ่
อืม
เหมือนกับจะมีเมลฉบับแปลกๆส่งมา
อืม
เข้าสู่เมลเราทางที่ดีที่สุดเนี่ย
อืม
เปิดเขาบอกว่าเปิดเข้าไปดูได้แต่ว่ามันจะมีไฟล์ install หรือไฟล์ที่เป็นแบบให้เราดาวน์โหลดเนี่ยไฟล์ zip ไฟล์อะไรพวกเนี้ยอย่าไปดาวน์โหลดถ้าเกิดว่าเมลมาจากคนที่เราไม่รู้จัก
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะก็อันนี้คือวิธีแก้ขั้นเบื้องต้น
ครับ
นะครับทางด้านของ DSI
ครับ
เขาก็ออกมาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยมีการเจอนะครับมาจากเอกสารของทาง
อืม
ไทยเสิร์ช
ครับ
นะครับเพราะว่า องค์กรเนี้ยมันเจอมัน search หา
ครับ
นะครับว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับทีนี้เขาก็ออกมาบอกนะครับว่า
ครับ
DSI เนี่ยสามารถลบมาแวร์นี้ไปออกไปประมาณ 82 รายการแล้ว
ครับ
แต่ก็ยังมีเจออยู่
อืม อืม
มีหน่วยงานที่เจอปัญหาเหล่านี้อยู่ส่วนใหญ่เจอพวกหน่วยงานเพราะว่ามันจะเป็นเมลที่มันเป็นไฟล์เอกสาร
ครับ
อืม
อันนี้เป็นปัญหาหลักๆที่เขาเจอกันนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องใครเจอ นะครับถ้าคนที่ส่วนใหญ่ user ที่ดูเราเนี่ยก็เป็น high end user อยู่แล้วค่อนข้างที่จะ
ครับ ไฮโซ
ครับ <laughs> ไม่ใช่ ค่อนข้างที่จะเคลียร์ปัญหาพวกนี้ได้ง่ายแล้วก็รู้วิธีเคลียร์นะครับขั้นเบื้องต้นก็ ไม่ควรที่จะไปดาวน์โหลดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องไป install ไฟล์อะไร
ครับ
คือป้องกันก่อน
แปลกๆอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้อมูลสำคัญเนี่ยควรสำรองไว้ในอีกที่หนึ่งที่
อืม
อืม
ไม่ใช่เป็นที่เดียว
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เขาแนะนำมาทาง DSI แล้วก็ไทยเสิร์ชแนะนำมาก็คือให้ส่งเมลไปว่าเฮ้ยอันนี้มันต้องสงสัยนะหรือยังไงเนี่ยส่งเมลไปที่ report@thaicert.or.th
อืม
อืม
นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้ข้างล่าง
อ๋อ คือให้เขาเช็คให้
ใช่ครับ
ว่าใช่ไหม
ทีนี้หน่วยงานนี้ก็จะลองเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ต้องระวังนะครับสำหรับคนที่ใช้เมลเป็นหลักเพราะว่ายุคนี้มันก็ต้องส่งเมลกันแล้วจดหมายมันก็ช้าไป
ใช่
อืม
อืม
<laughs> นะครับก็ฝากกันไว้นิดนึงนะครับ
แต่ตัวนี้ระบาดมากครับพอผมเห็นเยอะเลยคนโดนกันเต็มเลยครับ
ครับ ฮะทำไมอ่ะ
แล้วในไม่มีมุกไม่มีมุกอันนี้เรื่องจริงอันนี้นี่เรื่องจริงพี่
ก็ฟังอยู่เนี่ย
ครับก็นั่นแหละฮะก็เห็นคนโดนกันเยอะมากเรียกค่าไถ่กันทีก็หลายหมื่นผมเห็นอยู่แล้วก็คนบางคนก็ต้องจ่ายอ่ะเพราะเอกสารเขาสำคัญจริงๆอ่ะ
ครับ เขาไม่รู้ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆผมไม่อยากให้จ่ายอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราไปอุดหนุนในพวกแฮกเกอร์หรือพวกผู้ผลิตไวรัสเหล่านี้
อืม อืมอืมอืม
แต่บางทีมันสำคัญจริงๆเขาต้องยอมแลก
อืม ก็ใช่อ่ะอืม
ถูกถูกถูก นะครับอืม
โอเค
นั่นแหละฮะ
ข่าวต่อไปของผมนะเป็นข่าวเกี่ยวกับของค่ายเขียวหรือ NVIDIA นั่นเอง
อืม
ว่าตอนนี้เนี่ยประกาศถอนตัวออกจากธุรกิจโมเด็มเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
อืม
นอกจากธุรกิจชิปบนแท็บเล็ตอย่างเทก้าเนี่ย
ครับ
ทางค่ายเขียวเนี่ยก็ยังมีธุรกิจชิปโมเด็มฮะ 4G ของตัวเอง
อ๋อครับ
ที่ใช้ชื่อว่า Icera
อืมอืมอืม
อืม
ที่ซื้อมาตั้งแต่ปี 2011 นั่นเองฮะ
ครับ
อืม
แต่กลับว่ามันไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่
อืม
ในเมื่อกี่วันมานี้เนี่ย
อืม
ทาง NVIDIA จึงประกาศว่าจะหยุดพัฒนาต่อครับ
อืม
และเปิดขายสำหรับผู้ที่สนใจต่อไป โดยธุรกิจโมเด็ม
อืม
Icera เนี่ยมีพนักงานอยู่ราวๆประมาณ 500 คน
โหเยอะนะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในประเทศอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส
เป็นผู้หญิงสักกี่คนนะ
ครับ
อันนี้ไม่รู้นะฮะ
อ่า
เราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่ามีบริษัทไหนที่จะสนใจและซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่ นี่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
อืม ก็ NVIDIA ก็เป็นที่รู้จักกันดีแหละหนึ่งเขาก็ทำการ์ดจอ
ครับ
นะครับสองก็คือเป็น chipset ที่ลงสมาร์ทโฟนอย่าง
บนแท็บเล็ต
แท็บเล็ตแล้วก็สมาร์ทโฟน
เพราะว่าบนแท็บเล็ตครับ
Tegra นะครับแล้วก็อันเนี้ย Icera เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีชิปโมเด็ม
โมเด็ม
ครับ
เราไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะ
ใช่
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้สนใจหรอมั้ง
อืม ด้วยแล้วก็
อืม
มันอาจจะ
มีแล้วก็ใช้ใช้ไป
ไม่ก็คือผมว่าถ้าเขาทุ่มเทหรือ จะปั้นทางเนี้ยมันก็น่าจะไปได้แหละ
ปั้นขึ้นนะ แต่ว่าเขาอาจจะแบบ
อืม น่าจะไม่ถนัดมั้ง
อืม
ก็เลยขายไปเพราะว่ามันก็อย่างที่ก็บอกว่ามันกลับไม่ได้ความ ความนิยม
ไม่ได้รับความนิยมใช่
ครับ
ถูกต้องนะครับก็
ครับ
ไปทำที่ตัวเองถนัดดีกว่าเออ
จนเขาถนัดอะไรการ์ดจอ
ใช่
ไหนฮะ
ไปซื้อไหม
ซื้ออะไรพี่
ซื้อบริษัทเขาอะ แต่พี่ไปดูแล้วอะมัน
จริงๆคือเขายังจ่ายตังค์ผมไม่ครบเลยตอนนี้เขาทำกิจการเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
อ๋อคือไอ้ทำไอ้โมเด็มเนี่ยนะ
ไม่ใช่พี่ <laughs> พอเถอะไปเถอะ
เออไปต่อไม่ได้ สุดท้ายแล้ว
ครับข่าวต่อไปครับเป็นข่าวลือ
ข่าวสุดท้ายเลย
ครับหรือว่าไง
เป็นข่าวทาง Microsoft ครับ
ครับ
ก็ที่เพิ่งเปิดตัว Surface 3ไป
ในงานคือบ้านเราเนี่ยเปิดที่งาน
อ่า
TME Thailand Mobile
ใช่ใช่ที่มีนัดไปดูพิตตี้
อืม ใช่ไม่ได้ไปดูของหรอก
ไปดูของดูแต่พิตตี้
แต่พิตตี้แจ่มจริงๆนะปีเนี้ย
สุดยอดฮะ
หลายคนดูรายการเราด้วยนะเมื่อวานนะ
มีบูธแอดไวนี่ฮะต้องไปดูให้ได้เลยครับ
ครับ
ครับ อุ้ยเสียดาย
มากกว่าที่คุณคิดจริงๆครับ
มากกว่าที่คุณคิด
อืม
นั่นแหละฮะข่าวครับข่าวลือก็
ต่อ
Microsoft ที่เพิ่งเปิดตัว Surface 3 ไป
ครับ
ก็ออกมาแล้วครับข่าวลือว่า Surface 4 เนี่ยรอเปิดตัวต่อเลยฮะ
รอเปิดตัวต่อเลยเหรอ
เออเพิ่งเปิดตัว 3 จะเปิดตัว 4 แล้ว
อ่าแล้วยังไงต่อ
ไม่รู้จะลืออะไรขนาดนี้คือเขาบอกว่าตัว Surface 4 เนี่ยครับ
ครับ
จะมีไม่มีพัดลมระบายความร้อนแล้ว
อืม
ตัว 3 นี่น่าจะยังมีพัดลมระบายความร้อนอยู่
อืมอืมอืม
แต่ตัว 4เขาบอกจะไม่มีแล้ว
อืม
ก็คือทางเว็บไซต์ Slash Gear ครับผม
ครับ
เขาก็ได้ ออกมาแล้วครับว่าน่าจะเป็น CPU Core i เหมือนเดิม
อืมตระกูลไอ
อืม
ตัวคูณตัว Core i เหมือนเดิมครับผม
อืมขอไอ
แล้วก็ พวก
ขอไอ
ไม่สบาย
เออเล่าต่อดิเออมันยุ่งอะไรกับพวกเรา
นั่นแหละฮะก็รูปร่างหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมอยู่พอร์ต interface เชื่อมต่อต่างๆ
ครับ
ก็ยังใช้ของเดิมได้
อ่าอ่าอ่า
docking ก็ยังน่าจะใช้ของเดิมได้อยู่
หมายถึงตัวคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้นะ
ตัวพวก
ใช่ครับผม
อืม
อุปกรณ์อื่น
เชื่อมต่ออืม
ใช
อุปกรณ์เส่ริมยังสามารถใช้ได้อยู่
ครับ
ใช่ครับผมนั่นแหละฮะก็ ข่าวว่ามีเท่านี้ที่เป็นข่าวลือ ก็ไม่รู้จะจริงยังไงจริงเท็จยังไง
คือ ครับ ก็หลักๆใครที่กำลังมองหาก็ซื้อ Surface 3 ไปก่อนแล้วกัน
สามไปก่อนนะไม่ต้องรอ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบนะผมชอบมากชอบแท็บเล็ตที่เป็น Windows เพราะว่ามันค่อนข้างใช้ง่าย
ใช้ง่ายอ่ะ
เราคุ้นกับ Windows เครื่องเดสก์ท็อปเครื่องแล็ปท็อปเป็นหลัก
ใช่
อืม
ใช่
ทีนี้พอไปใช้ แท็บเล็ตที่มันเป็น Windows มันค่อนข้างที่จะผมว่ามันง่ายในการจัดการอะไรนะ
ใช่
อืม
มันคุ้นเคยอ่ะ
นั่นแหละแต่ไปดูแล้วก็ไม่มีอีกทีนึงเลย
ไม่มีตัว
นะ
Surface นี่
ไม่มีตังค์
อ๋อไม่มีตัง
ครับเอ้ย Surface ของ Samsung ป่ะ
ไม่พูดดีกว่าเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ของอะไรนะ เดี๋ยวต้องเครดิตเนี่ยขอช็อตนั้น
ซัมซุง
ต้องเครดิตขอช็อตนั้นนะ
ยังมี take แรกนะเราอดไม่อยู่จริงๆคุณผู้ชม
โอ้โหน้ำตานี่
เดี๋ยวเอาบังให้เดี๋ยวให้เขาเอาบังช็อตเนี่ยเอามาไว้
เล็ดเลยอ่ะ
ที่ผมน้ำตาเล็ดเนี่ย
ขี้
แม่งซัมซุงไงก็ไม่ชัดสักที
หน้าแดงก่ำเลย
นี่คนไทยหรือเปล่า
เฮ้ยผมเป็นคนเกาหลี
พูดดีๆนะเกาหลีเนี่ย เอาไม่ชัดอีกเนี่ยฮาเลยแหละ
อย่ามาอาหลีเฮียนะ
ครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ
ใช่
ครับ
วันอาทิตย์นะครับแต่ข่าวมันก็ขึ้นช่วง 2 ทุ่มกำลังจะเชิญชวนคนไปงาน Thailand Mobile Expo
ก็คงไม่ทันกันแล้วแหละ
คงไปเก็บของแหละนะครับใครที่อดไปดูก็ย้อนกลับไปดูเทปของเราได้
ได้ครับ
นะครับผมพาทัวร์ซะแบบ มากกว่าที่คุณคิดจริงๆครับ
อืม
ไม่ต้องใส่แว่นสามมิติทุกอย่างสามมิติหมด
ครับนะฮะก็
ยิ่งกว่าเทือกเขาที่ไททานิกชนอีกอะ
นั่นมันภูเขาน้ำแข็ง
กล้องเกิงนี่นะ
อ๋อนั่นแหละ
พี่นัทนี่ไม่ได้ถ่ายหน้าเลย อืม
คือถ่ายแต่ product กันเด็
ช่างกล้องเราเนี่ย
ใช่
จะบอกก่อนว่าช่างกล้องเนี่ยเวลาถ่ายในสตูดิโอเนี่ยโฟกัสเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
ครับ
แต่พอไปงานเนี่ยแม่งชัดทุกเต้าเลย
ชัดเจน
ชัดทุกเต้า โอ้
360 องศา
อ่ะ
ครับไป
นะไปดีกว่า
ครับ
พอหอมปากหอมคอนะวันนี้
ฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ครับไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม
ครับ
วันนี้ผมเสี่ยอุ้ยครับ
ผมนัทมิสทรีครับ
ครับผมเซียนตั้มครับ
ก็ต้องและทีมงาน OverclockzoneTV ทุกคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสัปดาห์หน้า
ครับ
ครับ
กับสรุปข่าวประจำสัปดาห์
ครับ
วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ซัมซุงเปล่าซัมซุง
เดี๋ยวมีแน่เครดิตมึงเจอแน่
ซัมซุง
น้ำตาเด็ดๆติดตามพวกเราและข่าวสารกันได้ที่ปุ่ม Subscribe ตรงนี้เลยครับ
จัดใคร
เอาเหรอข้อที่มีมาตั้งนาน
เป็นข่าวจากทางซัมซุงครับผม
ซัมซุงนะ
ซัมซุง
หลายรอบแล้วเนี่ย
เปลี่ยนชื่อให้เขาทำไม
ทำไมวะ
ซัมซุง
เออก็ซัมซุงไง
ลิ้น
ผมพูดผิดยังไง
นี่ปากนี่อมอะไรหรือเปล่า
ข่าวทางซัมซุงครับ
อย่างนี้
นั่นแหละ ก็คือ Galaxy ตัว Galaxy
สมโอไหม
S6 นั่นแหละ
Samsung Galaxy S6 ยังไง
Samsung Galaxy S6 กับ S6 Edge เนี่ย
พังเลยอะ
พัง พัง
เออ
S6 แล้วก็ S6 Edge
ใช่
ฮะมันมียังไง
ก็คนเนี่ยพอเปิดตัวแล้วคนใช้ก็เริ่มมีปัญหากัน
อ้าวเอาแล้ว
ปัญหาเรื่องแย่งของไม่ได้ของเอาไม่ใช่ปัญหาเรื่องแรม
อ้าวทำไมอ่ะ อืม
เรื่องแรมคือตัว
พังจริงเลย
ROM ของ S6 เนี่ย
ครับ
น่าจะมีปัญหาเรื่อง ROM
อ่า
ก็ทางซัมซุงก็ออกมายอมรับแล้วว่าน่าจะมีปัญหาจริงๆ นั่นแหละฮะก็คือตัวแรมเนี่ยเวลาใช้งานไปเนี่ยครับก็เวลาเราปิดแอปเนี่ย
อืม
มันไม่ยอมเคลียร์แรมให้เข้าทางระบบ
อ๋อคือมันก็ยังดึงแรมมาใช้อยู่
ใช่มันยังจองพื้นที่ในแรมอยู่แต่ทีนี้แอปพลิเคชันอื่นก็ใช้งานไม่ได้
ถูกป่ะ เออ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 
ใช่ใช่
อืม
ก็นั่นแหละฮะ ก็ทาง ซัมซุงก็น่าจะ <laughs> เดี๋ยวอีกพักก็ต้องออก ROM มาแก้ไข
พยายามหลีกเลี่ยง
สนใจไม่ได้ครับ
แต่แม่งหลีกเลี่ยงไม่ได้
ผิดอะไรอ่ะซัมซุงอ่ะมันก็ซัมซุงก็ซัมซุงไงทำไม
มันพยายามจะหลีกเลี่ยงแล้วคือหยุดเพื่อจะหลีกเลี่ยงแต่แม่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ไง